วันนี้นะคะ Net RealLife ตะลุยไปกับเน็ตนะคะ จะพาทุกท่านไปที่วัดจีนไต้หวันนะคะ ที่มาตั้งอยู่แถวแถวคูบอนรามอินทรา สวยงามมากๆนะคะ ในบรรยากาศแบบจีนจีนเลยค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ ที่นี่นะคะ สัมผัสได้ถึงความเป็นวัดจีนที่น่าสนใจมากๆ ที่นี่มีหนังสือธรรมะในแบบฉบับของเขานะคะ ให้เราได้เลือกจิบไปอ่านด้วยนะคะ ทุกเล่มนะคะ มีความน่าสนใจไม่น้อยเลย และที่นี่ก็คือวัดไท่ฮัวฝอกวงซัน เป็นวัดที่สวยงามนะคะ ใหญ่โตโอโถงมากๆ นี่นะคะ เห็นเลยไหมคะว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนนะคะ จริงๆ แรกๆคนส่วนใหญ่ที่มาวัดนี้นะคะ เขาจะมาเพื่อถ่ายรูปกัน ครั้งแรกๆนะคะ ที่มาเน็ตก็เป็นหนึ่งในนั้นที่คิดแบบนั้นนะคะ แต่งตัวจีนมาถ่ายรูปในบรรยากาศแบบจีนๆ แต่ครั้งนี้พอมานะคะ เราจะสัมผัสได้นะคะ ถึงความเป็นวัดอย่างแท้จริง มีความสงบ งามนะคะ สัมผัสได้ถึงภายในแบบเข้าไปในหัวใจเราเลย เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะคะ ในโบสถ์ที่เน็ตจะพาเข้าไป นี่เลยค่ะ ก็ได้มากราบนะคะ พระศรีอริยเมตไตร หรือก็พระพุทธเจ้าของเรานั่นแหละค่ะ จริงๆเขาจะมีชื่อนะคะ ทั้งสามองค์ว่าเป็นชื่ออะไรบ้าง ครั้งนี้เน็ตได้มีโอกาสนะคะ ได้รดน้ำพระพุทธเจ้าน้อย คือพระพุทธเจ้านะคะ ในเขาน่าจะตั้งไว้ตั้งแต่วันวิสาขบูชา อันนั้นเน็ตเชื่อแบบนั้นนะคะ คิดเอง แต่ว่าก็ได้รดน้ำเป็นสิริมงคลของชีวิต ได้บรรยากาศที่โอ่อ่านะคะ ความแบบสงบอ่ะ มันจะตราตรึงเข้ามาเลย แม้จะเป็นวัดจีนนะคะ แต่มันจะมีกลิ่นไอ ของพระพุทธองค์อยู่ ที่นี่นะ เราสามารถนั่งปฏิบัติภาวนาสมาธิได้แบบเป็นอย่างดี สวยงามตามที่เห็นเลยค่ะ และบรรยากาศภายนอกนะคะ ก็จะมีพระโพธิสัตว์นะคะ ปางต่างๆให้เราได้ ดูนะคะ ได้อ่านประวัติของท่านลองไปอ่านดูนะคะ อันนี้ก็มีกลอง แต่เขาก็ห้ามตีนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ก็เป็นพระโพธิสัตว์อีกปางหนึ่งอะค่ะ อีกองค์หนึ่ง ก็จะเป็นในแบบจีนจริงๆเลยนะคะ แต่ก็สวยงามนะคะ เราก็จะสัมผัสได้ถึงมิติของความเป็นจีนของเขา ตรงนี้ก็เป็นระฆังนะคะ เขาก็ห้ามตีอีกอะล่ะค่ะ แต่ก็สวยดีนะคะ เป็นวัดที่กว้างขวางและโอ่โถงมาก และบริเวณข้างๆมีเจ้าแม่กวนอิมค่ะ บังเอิญฝนตกนะคะ ต้องรีบวิ่งเข้าไปที่ฐาน พอเข้าไปเนี่ยค่ะ จะมีอยู่สี่ปางด้วยกันค่ะ นี่คือปางประธานบุตรนะคะ ส่วนองค์นี้ปางประธานพรค่ะ และนี่ก็ปางประธานทรัพย์ รับทรัพย์กันไปเลยนะคะ สำหรับทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ และนี่คือปางสมปรารถนาค่ะ มีสีปางด้วยกันเลยนะคะ ภายในใต้ฐานเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะคะ ลองมาเที่ยวกันนะคะ แล้วพบกับเรื่องเรียวๆที่จะเยียวยาชีวิตคุณ